สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Arctic Hunter นะครับเป็นกระเป๋าสำหรับสาย tech นะฮะก็สไตล์เขาเนี่ยจะออกแบบว่าสมัยใหม่นะฮะวัยรุ่นน่าจะชอบมีหอมอย่างนี้ นี่นี่นี่ฟุ้งฟิ้งสุดติงกระติงเปียว แวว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 นะฮะ เรามาดูที่ภายนอกกันก่อนนะฮะเนี่ยเขาจะมีโลโก้ของเขานะฮะก็มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะนี่ปึ๊บ ข้างหลังอีกนะฮะหนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้างล่างจะเป็นเขาเรียกว่า แถบเรืองแสงนะครับนี่จะมีตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ3จุดแถบเรืองแสงเวลาเดินตอนกลางคืนเนี่ยเวลารถส่องมาเขาจะได้เห็นเรานะครับส่วนข้างบน เป็น TSA lock นะครับถ้าเกิดเราใช้ TSA ที่มันเป็นมาตรฐานสากลเนี่ย มันจะไม่พังนะครับเพราะว่าเขาสามารถมี master key เนี่ยเปิดดูได้ว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรโดยที่ไม่แงะกระเป๋าของเราพังได้นะครับ แล้วก็ตัวผ้าข้างนอกเนี่ยตรงนี้เขาจะคล้ายๆหนังนะครับก็ตรงนี้จะเป็นผ้า ตรงนี้กันน้ำนะครับกระเป๋าใบนี้กันน้ำด้วยนะฮะตรงนี้อลูมิเนียมแข็งแรงนะฮะมันจะเป็นช่องชาร์จนะครับสำหรับคนที่ ต้องการเสียบสายชาร์จนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่ใส่กระบอกน้ำนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างนี้นี่ ใส่ขวดน้ำแบบขวดละ7 บาทนะฮะบ้านเราใส่ได้นะฮะประมาณ 600-700 มิลลิลิตรใส่ได้สบายมากนะครับเป็นด้านเอาไว้ใส่กุญแจนะครับหรือใส่อะไรก็ได้นะครับตรงนี้จะมีแถบเรืองแสงให้อีกหนึ่งแถบแล้วก็ เป็นพวงกุญแจสามารถล็อกติดกับกระเป๋าได้สายเขาทำมายาวๆเนี่ยแต่เพราะว่าผมพันเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันยาวเกินนะครับผมตัวเตี้ยนะส่วนตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าซ่อนอีกหนึ่งใบนะเอาไว้ใส่พวกเอกสารสำคัญนะครับจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ใส่พวกเอกสารสำคัญได้นะครับพวกพาสปอร์ตนะครับใส่เข้าไปได้เลยปึ้ม สามารถตั้งรหัสเองได้นะครับตั้งเป็นเลขอะไรก็ได้แปะ ซิปตรงนี้นะครับจะเป็นซิปกันน้ำนะครับทุกคนนี่สามารถกันน้ำซีลปิดแน่นสนิทนะฮะ เวลาเปิดออกมาเนี่ยเขาสามารถกางได้เต็มที่เลยครับ180 องศา นี่อย่างนี้เลยตรงนี้นะครับบนสุดจะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ช่องใส่แท็บเล็ตประมาณ11 นิ้วก็น่าจะได้อยู่ถ้าเกิดเป็นขอบบางๆนะฮะแต่เกิดเป็น ขอบหนาๆหน่อยก็สัก9 นิ้ว 10 นิ้วก็ได้อยู่ครับตรงนี้ช่องใส่ power bank ใส่กระเป๋าตังค์นะครับหรือจะใส่อะไรก็ได้ครับเขาจะสกรีนมาเป็นรูปเฉยๆนะฮะนี่ก็สกรีนเป็นรูปแท็บเล็ตกับโน้ตบุ๊กนะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง นะฮะอีกด้านหนึ่งก็จะมีช่องซ็อกเก็ตอีกหลายซ็อกเก็ตนะฮะตรงนี้ใส่อะไรก็ได้นะฮะ พวกของจุกจิกนะครับส่วนตรงนี้เป็นช่องใส่ปากกาครับมี3สล็อตนี่1 2 3นะครับใส่ได้3ด้ามหรือว่า3 4ด้ามคือสล็อตหนึ่งมันใส่ได้2ด้ามอะถ้าด้ามเล็กๆนะแล้วก็ตรงนี้เป็นยางนะฮะใส่อะไรก็ได้ตัวหัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถรองรับ fast charge ได้ด้วยนะครับสมมติ power bank เราเป็น power bank fast charge แล้วก็เครื่องเรารองรับเนี่ย เขาก็สามารถรองรับได้เหมือนกันนะครับเป็น fast charge เราสามารถใส่กล้องได้สบายๆเลยนะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Galaxy Tab S7 นะครับเป็น S7 ธรรมดานะฮะไม่ใช่ S7 Plus เราสามารถ ใส่ในช่องนี้ได้อย่างพอดิบพอดีนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็จะตึงๆหน่อย มีพื้นที่อยู่ ใส่พร้อม keyboard cover ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใคร worry เรื่องว่ามันอาจจะคับไปนี่ ใส่ในช่องใหญ่ได้เลยนะฮะโน้ตบุ๊กได้ถึง 15 นิ้วนะฮะ iPad mini รุ่นแรกเลยครับอันนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างสบายเลย โอ้โห ถ้าสามารถล็อกไม่ให้ตัวแท็บเล็ตเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยร่วงออกมาได้นะครับ นี่จะล็อกนี้สำหรับบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้ให้ fast charge มาด้วยนะ ใส่ชาร์จตรงกระเป๋าอ่ะ โอเค แล้วก็สามารถใส่ของใส่อะไรก็ได้นะ ไม่มีอะไร cool ไปมากกว่านี้แล้ว หรือเราจะถืออย่างนี้ก็ได้ นี่ทุกคน นี่ถืออย่างนี้นะโคตร cool เท่อะเท่จัดๆอ่ะ เท่เกิน นี่เป็นแบบ ลุคนักเรียนป้านี่นักเรียนกระเป๋าหนัก กระเป๋าหนักก็คืออะไร หนังสือนะครับ ไม่ใช่เงิน ด้วยนี่ทุกคน โคตรเท่อะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวผมเล็กนะเตี้ยด้วย แล้วก็มันก็เลยดูกระเป๋าก็เลยดูใหญ่นะแต่จริงๆกระเป๋าก็ไซส์มาตรฐานนะฮะ15 นิ้วนะฮะโน้ตบุ๊ก แต่ก็สำหรับผมที่ใส่ตัวเล็กๆก็ใส่ได้พอดีนะฮะทุกคนไม่น่าเกลียดอะไร สำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้อีกนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ปิ้ว